สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์ คลิปความรักมาแล้วนะคะ ประจำเดือนมีนาคม 2564 ไพ่สื่อสารอะไรกับเก๋ เก๋จะนำสิ่งนั้นสื่อสารกับคุณค่ะ แต่การทำนายพยากรณ์แบบนี้นะคะ ไม่ได้เจาะจงไปในผู้หนึ่งผู้ใดนะ เรื่องราวเหล่านี้อาจจะเกิดขึ้นกับคุณหรือไม่เกิดขึ้นกับคุณก็ได้ สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากจะติดต่อดูดวงส่วนตัวสามารถติดต่อได้ค่ะ โดยการแอดไลน์ที่ ID 5166963 ขอบคุณมากนะคะ ทุกกำลังใจที่มีให้แก่กัน ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กันอย่างนี้ตลอดไปด้วยค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ ขอกำลังใจสักนิดนึง กดติดตามกด Subscribe ให้กันด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะจ๊ะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารจากทาง Channel ค่ะ เอาละค่ะ พลังงานของไพ่นะคะ ในเดือนมีนาคมนี้นะ มีพลังงานของเรื่องราวของการตัดสินใจอะไรบางอย่างอยู่ด้วยนะคะ แล้วก็ มีเรื่องราวของการเริ่มต้นค่ะ มีเรื่องราวของการเริ่มต้นนะคะ ใหม่ๆนะ ในเรื่องราวของความรักค่ะ เพราะว่ามีทั้งไพ่เดสนะคะ แล้วก็ไพ่สองถ้วย มันอาจจะเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณได้เรียนรู้นะคะ ที่จะเริ่มต้นใหม่ๆ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ในเรื่องราวของความรักนะคะ หรือเป็นช่วงเวลาหนึ่งที่คุณเองอาจจะได้พบใครคนนั้น คนที่คุณตามหานะคะ ใครที่คุณรู้สึกว่าเป็นเหมือนพรหมลิขิตนะคะ ที่ได้ให้คุณได้มาพบปะเจอกันนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของคนที่อยู่ไกลด้วยค่ะ หรือแม้กระทั่งมาจากที่ไกลนะ หรือแม้กระทั่งคนที่อาจจะมาเป็นพลังงานของคนต่างชาติด้วยก็ได้นะคะ ต่างชาติต่างภาษา คนที่มีวัฒนธรรมอะไรที่แตกต่างจากเราด้วยก็ได้นะ แม้กระทั่งอาจจะมีความต่างในหลายๆอย่างเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของวัยนะ แม้กระทั่งเรื่องไลฟ์สไตล์ ความคิด อาการเลี้ยงดูต่างๆนะคะ แต่แม้กระทั่งการศึกษาสังคมเพื่อน แต่ว่าคุณก็เหมือนกับคิด เอ๊ะ ไม่นึกไม่ฝันว่าคนที่ลักษณะแตกต่างกันกับเราแบบนี้จะเข้ามาในชีวิตเราได้ เพราะตัวคุณเองก็อาจจะมี plan หรือเป้าหมายในการคบใครที่ค่อนข้างมีสเปคชัดเจนนะคะ แต่คราวนี้มันเหมือนผิดแผกแตกต่างเข้ามาหมดนะ แต่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มันจะมีเรื่องราวของตรงนี้เกิดขึ้นเข้ามาได้เลยนะคะ หรือช่วงนี้คุณเองอาจจะได้ไปเริ่มต้นอะไรกับใครมาแล้วด้วยก็ได้นะ ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่คุณไม่คาดฝันนะคะ แต่ก็เป็นความเริ่มต้นที่ทำให้คุณรู้สึก ของความสุขใจอะนะ ที่ผ่านมานะคะ คุณเองอาจจะรอคอยนะคะ รอคอยคนที่ใช่สำหรับคุณจริงๆก็ได้นะ ใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่เข้าใจในตัวตนของคุณค่ะ แต่คุณเองก็ไม่ได้ปิดรับในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะ ใครจะเข้ามาคุณก็พร้อมที่จะพูดคุยนะคะ สื่อสาร แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเลือกใครง่ายๆนะคะ แล้วก็น่าจะมีใครที่ใช่สำหรับคุณนะ เพราะคุณเองก็รู้สึกว่ามัน คือ คนคนหนึ่งที่เขาจะยอมรับในตัวตนของคุณได้นะคะ แล้วก็มีโอกาสมากเลยนะคะที่อาจจะได้เจอนะคะหรือว่าเจอกันแล้วด้วยนะ การเข้ามาเนี่ยของคนคนนี้นะคะก็ต้องบอกว่ามันมีเรื่องราวของความรักค่ะความรักนะคะมีความรู้สึกถึงความบริสุทธิ์นะการดูแล take care กันนะคะการ มันเหมือนกับเจอคนที่มาเป็นทั้งเพื่อนนะคะเป็นทั้งมาถ้าเป็นทั้งแฟนนะคะมันเลยทำให้คุณรู้สึกอบอุ่นใจมากๆนะคะ แต่ในบางท่านบางคนเนี่ยนะคะอาจจะมีพลังงานของคนเก่าๆแวะเวียนเวียนวนกลับเข้ามาด้วยก็ได้ในช่วงจังหวะเวลานี้นะ ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะสำหรับท่านไหนที่ได้ดำเนินการความสัมพันธ์ไปแล้วเนี่ยขอประทานโทษความสัมพันธ์ไปแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยในความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเฮ้ยมันใช่มากๆเลยอ่ะคุณคนคนนี้เป็นเหมือนกับคนที่คุณตามหาจริงๆคือพอยิ่งได้อยู่ได้คบได้รู้จักกันไปครบทุกอย่างนะคะอาจจะเป็นคนที่ลักษณะโปรไฟล์ดีมากนะคะรูปร่างหน้าตาการดูแลตัวเองหน้าที่การงานนะคะคือเข้ามาแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกว่า สดใสอ่ะแล้วก็นี่แหละคือจะต้องเป็นรักครั้งสุดท้ายของคุณนะจะต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณนะแล้วก็เป็นอะไรที่จะต้องเป็นวางรากฐานอนาคตร่วมกันไม่ว่าจะมีอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะไม่ว่าจะเรื่องของบางคนอาจจะมีเรื่องระยะทางหรืออะไรเข้ามาคุณก็พร้อมนะคะแม้กระทั่งความต่างอารมณ์ความรู้สึกพร้อมจะปรับจูนทุกอย่างเพราะรู้สึกว่าคนที่คุณเจอตรงนี้มันเป็นอะไรที่เป็นแบบ เป็นสิ่งที่คุณเป็นโลกของคุณน่ะเป็นสิ่งที่คุณตามหานะคะแล้วเขาพร้อมเขาครบมากนะคะแล้วก็มีพลังงานของความรู้สึกของความสุขอะค่ะที่มีให้แก่กันนะ แต่ในบางครั้งนะคะคุณเองนะก็กลับรู้สึกว่านะคุณแต่พอเมื่อเวลาผ่านไปนะคะคุณเองก็กลับรู้สึกว่า คุณกลับมองเขายากขึ้นนะคะมันมีไพ่พลังงานของความ มันมีไพ่พลังงานของการแสดงออกอะไรที่ตรงกับใจเกิดขึ้นตรงข้ามกับใจนะคะมีทั้งไพ่ สี่ถ้วยแล้วก็สี่เหรียญนะคือต้องบอกว่าในบางอารมณ์เนี่ยในบางครั้งเขาก็รู้สึกว่าเขาสนใจคุณมากนะคะอยากจะเก็บคุณไว้อยากจะดูแล take care เอาใจใส่นะแต่ในบางครั้งเขากลับรู้สึกว่าเหมือนไม่สนใจคุณเลยอะค่ะเหมือนกับ บางครั้งคุณพูดอะไรเขาจะอินกับคุณมากนะรู้สึกใช่รู้สึกรักแต่บางครั้งพอคุณพูดอะไรไปกลับผิดหูซะอย่างนั้นอย่างเงี้ยนะคะมันมีเรื่องราวของอารมณ์ตรงนี้เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็เรื่องราวถึงการเหมือนเดาทางกันไม่ถูกอะค่ะว่าตอนนี้เขาคิดยังไงนะ ตัวเขาเองอาจจะมีพลังงานสับสนอะไรอยู่ในใจนะคะแต่เขาก็ไม่สามารถบอกคุณได้ว่ามันเป็นอะไรนะบางครั้งก็เหมือนกับเขารักคุณมากนะคะแต่บางครั้งเขาก็เหมือนกับมีอีโก้ใส่คุณมีกำแพงกับคุณแล้วก็ไม่สื่อสารสิ่งที่อยากจะต้องการออกมาจริงๆนะ บทจะนิ่งก็นิ่งไปอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าเอ๊ะในความสัมพันธ์ครั้งนี้มัน พอมันดำเนินไปมันกลับมีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแอบคิดนะคะว่ามันเป็นอะไรกันแน่ที่มีปัญหาระหว่างทางนะ หรือมีใครคนใดคนหนึ่งนะคะยังระแวงกันอยู่นะอาจจะเพราะว่าเรื่องระยะทางด้วยนะคะเรื่องความต่างหลายๆอย่างมันก็อาจจะยังเป็นปัญหาที่ซุกซ่อนอยู่ในใจแต่ว่าไม่ได้พูดแล้วก็ไม่ได้สื่อสารกันออกมาค่ะ ก็ มันเป็นเรื่องราวของความแบบว่า เขาอาจจะกังวลอยู่นะคะหรือตัวคุณเองด้วยที่ทำไมว่ามันมีอะไรที่เราต้องพูดกันอีกไหมอะค่ะ นะหรือว่าเรื่องความหึงหวงนะคะเรื่องของความไม่เข้าใจกันนะคะคือช่วงแรกมันเหมือนเป็นพลังงานเคมีที่ดึงดูดเข้ามาแต่พอผ่านไปเนี่ยมันก็มีแต่เรื่องราวของการไม่เข้าใจกันนะคะเรื่องคนใดคนหนึ่งเอาแต่ใจนะคะหรือคนใดคนหนึ่งก็ต้องคอยยอมอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตลอดเวลานะมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะแต่พอมาปรับความเข้าใจกันขอโทษกันก็ดีกันได้นะแต่เสร็จแล้วมันก็กลับไปเป็นเรื่องราวแบบนั้นอีกนะคะมันก็เลยมีภาพนะคะของความต้องตัดสินใจอะไรเกิดขึ้นทีนี้บอกก่อนนะคะมันมีเรื่องราวของพลังงานเก่าๆเข้ามาด้วยนะคะหรือว่าบางครั้ง เขาอาจจะคิดอีกฝั่งหนึ่งอาจจะคิดไปเองด้วยก็ได้นะคะว่าอีกคนนึงเนี่ยยังมีอะไรมีปมประเด็นอะไรกับเรื่องราวของแฟนเก่านะคะหรือเรื่องราวเก่าๆในชีวิตหรือเปล่าที่เขายังเคลียร์ไม่หมดก็เลยอาจจะทำให้อีกฝั่งหนึ่งหึงหวงได้เป็นอย่างมากนะคะ จริงๆแล้วในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็ดำเนินมาด้วยดีมาตลอดนะคะแต่พอผ่านช่วงบางช่วงมาเนี่ยมันกลับรู้สึกว่ามันเริ่มมีเห็นปัญหาจุกจิกขึ้นมาตลอดเวลาค่ะ แล้วตัวคุณเองก็รู้สึกว่าตัวคุณน่ะเหมือนกับไม่อยากจะแบกรับปัญหาเหล่านี้อีกแล้วด้วยนะคะก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับบางครั้งเนี่ย มันคงถึงเวลาแล้วล่ะค่ะที่คุณกำลังจะต้องตัดสินใจอะไรหลายๆอย่างในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะว่ามันจะเป็นยังไงนะ ก็ เพราะว่าไม่งั้นนะถ้าปล่อยทิ้งร้างไว้อย่างนี้ไปเนี่ยรู้สึกว่าคุณเองนะคะจะเป็นฝ่ายที่เครียดแล้วก็สับสนมากกว่าเพราะตัวคุณเองเหมือนต้องเป็นฝ่ายเข้าไปเหมือนกับทำให้สถานการณ์ตรงนี้มันดีขึ้นนะคะเป็นฝ่ายเข้าไปพูดคุยไปฝ่ายไปงอนง้อนะคะหรือฝ่ายไป take care ดูแลเอาใจใส่นะเพื่อทำให้สถานการณ์ที่เป็นอยู่ตรงนี้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมซึ่งคุณเองก็รู้สึกว่ามันหลายๆครั้งเข้านะคะคุณเองก็รู้สึกว่าคุณเครียดที่จะต้องแบกรับอารมณ์ตรงนี้ค่ะแล้วที่สำคัญที่สุดคือพลังงานของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันนะเพราะที่ผ่านมาเหมือนมีการเคลียร์ในเรื่องราวเหล่านี้แล้วหลายๆครั้งนะคะแต่ว่า อีกด้านหนึ่งก็อาจจะเหมือนรับรู้บ้างไม่รับรู้บ้างนะคะ ก็ มันก็เลยยิ่งทำให้เป็นปมเป็นประเด็นเข้าไปอีกช่วงนี้เก๋ว่าคุณเองกำลังจะคิดแล้วนะคะว่ากำลังจะเลือกนะคะว่าในความสัมพันธ์ตรงนี้มันเป็นจะควรจะให้มันเป็นไปในทิศทางยังไงดีจริงๆแล้วนะคุณก็อยากจะทำสิ่งให้ดีที่สุดนะคะอยากจะประคับประคองความรักในครั้งนี้ให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่า ก็ ไม่อยากให้มันต้องจบลงไปแบบไม่ดีแต่ช่วงนี้เองก็มันเหมือนกับมันเป็นอะไรที่บีบคั้นมากๆนะคะเพราะตัวคุณเองก็รู้สึกอึดอัดนะคะกับเรื่องราวของตรงนี้เพราะว่าคุณเองก็ฝากความรักฝากความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้มากนะว่ามันต้องเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณและคุณเองก็พยายามมากๆนะคะที่จะทำให้มันดีที่สุดนะคะ เอาละค่ะทีนี้เราลองมาดูตัวตนของเขาคนนั้นดูนะคะตัวตนของเขาคนนั้นนะคะพลังงานของเขาคนนั้นเนี่ยคิดยังไงบ้างนะคะหรือเขาเองอยากจะสื่อสารอะไรนะคะเขาเป็นยังไงไพ่ช่วยบอกด้วยนะคะ มีไพ่10ดาบค่ะมีไพ่ The Moon นะมีไพ่6ดาบนะคะมีไพ่ Hermit แล้วก็ไพ่9ไม้ คือเขาเองเนี่ยคนคนนี้นะคะน่าจะเคยผ่านเรื่องราวอะไรไม่ดีมานะคะในวัยเยาว์นะคะหรือมีปมประเด็นอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะเขาคงผ่านเรื่องที่แย่ๆหนักๆมานะคะเห็นว่ามันเลยทำให้เขามีภาพความทรงจำที่ไม่ดีนะแล้วก็มีเรื่องราวของความกลัวตลอดเวลาค่ะหรืออาจจะมีภาวะเรื่องราวของอารมณ์บางอย่างด้วยนะคะที่น่าจะต้องได้รับการเยียวยาหรือแก้ไขนะ ช่วงนี้เองเนี่ยเขาเหมือนเขาอยากอยู่นิ่งๆอะค่ะเมื่อถูกแรงกดดันอะไรหลายๆอย่างเก๋ว่าเขาเนี่ยไม่สามารถแบกรับตรงนี้ได้นะเขาอยากจะอยู่ในพื้นที่ของเขาอยากนิ่งอยากเงียบไปเลยแล้วก็บางทีเขาอาจจะหายจากคุณไปโดยที่เขาอาจจะไม่ได้บอกอะไรสักอย่างหนึ่งกับคุณนะคะ หรือว่าอาจจะยังไปทั้งที่มันก็ยังมีความรักความผูกพันกันแต่ตอนนี้เขาแบกรับเรื่องราวตรงนี้ไม่ได้นะคะเขาก็รอนะคะว่าเมื่อเขานิ่งขึ้นสบายตัวขึ้นนะคะดีขึ้นเขาก็อาจจะกลับมาสื่อสารกับคุณกลับมาพูดคุยกับคุณเหมือนเขารอเวลาให้ทุกอย่างมันคลี่คลายไปด้วยตัวเองนะคะเหมือนให้มันปี๊ดเองหายเองอะไรแบบนี้นะแล้วก็ เขาก็แอบหวังลึกๆนะคะว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะไปต่อได้แม้ว่ามันจะยังไม่สมบูรณ์พร้อม 100% แต่เขาก็คิดว่ามันต้องมีเวลาสิที่จะต้องให้มันไปต่อได้แต่ตอนนี้เขาก็เหมือนกับต้องการเวลาเช่นเดียวกันนะคะ หรือไพ่แบบนี้เขามีความกลัวความระแวงคลางแคลงขี้หึงเจ้าอารมณ์คือเขามีปัญหาตรงนี้ที่ถ้าเขาจัดการตรงนี้ไม่ได้เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเขาอาจจะอยู่กับใครไม่ได้เช่นเดียวกันนะ มีความไม่ไว้ใจกันเกิดขึ้นด้วยค่ะเอาล่ะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่ว่าเขาเองนะคะอาจจะมีปมอะไรบางอย่างถ้าเขาจะไม่ได้ไปแก้ปมตรงนั้นออกไปเนี่ย เขาก็จะก้าวเดินไปข้างหน้าได้ลำบากเช่นเดียวกันค่ะ เอาล่ะค่ะทีนี้เราลองมาดูภาพรวมความสัมพันธ์ดูนะคะ ว่าภาพรวมความสัมพันธ์จะเป็นยังไงบ้างในเดือนมีนาคมนี้จ้า มีไพ่9ดาบนะคะมีไพ่10ไม้มีไพ่เดทนะคะมีไพ่6เหรียญพลังงานใกล้ๆกันมีไพ่4 4 ดาบนะ ก็ต้องบอกว่าช่วงนี้นะคะ มีคนนึงคิดมากมากๆเลยค่ะนะ มีคนนึงมีความคิดมาก แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากนะคะ กับเรื่องราวของความสัมพันธ์ตรงนี้นะคะ เขาก็ยังตัดสินใจ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่อาจจะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้เด็ดขาดมากมาย บางครั้งอยากจะจบ บางครั้งอยากจะเริ่มต้นใหม่ บางครั้งยังอยากจะมีกันและกันอยู่กำลังรอเวลานะคะกำลังใครคนใดคนหนึ่งกำลังคิดละ หรือทั้งสองฝั่งว่าบางทีการที่เราได้อยู่กับตัวเอง มันอาจจะมีภาพของการเข้าใจตัวเองมากขึ้นนะ มีเรื่องราวของการให้อภัยกันได้นะ มีเมื่อเราใจเย็นลงนะคะ หรือใครอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยกำลังหาทางอยู่นะคะ ที่จะทำยังไงให้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเสถียรขึ้นนะ หรือว่า หาคำตอบที่ดีที่สุดกับความสัมพันธ์นะคะ ก็ยังมีพลังงานถึงการอยากจะงอนง้อกันอยู่นะคะ แต่ว่าคงจะต้องรอเวลาให้ใจมันร่มๆ อารมณ์เสถียรกว่านี้นะ แล้วก็ การตัดสินใจที่เด็ดขาดอาจจะยังไม่เกิดขึ้นในช่วงเวลาในเดือนมีนาคมนี้นะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาของการรอจังหวะนะคะ เป็นช่วงเวลาของรอดูสถานการณ์ค่ะ เอาล่ะ ทีนี้เราลองมาฟังคำแนะนำจาก Oracle Card ดูนะคะ ว่ามีคำแนะนำอะไรนะจ๊ะ ให้กับชาวกันบ้างค่ะ มีไพ่ separation นะคะ แล้วก็ you deserve love นะคะ ก็ช่วงนี้เองนะ อาจจะมีพลังงานของการห่างหายกันไปบ้างนะคะ หรือว่านิ่งๆเงียบๆกันไปบ้างนะคะ ก็อาจจะเป็นช่วงเวลาของสถานการณ์ หรือไม่ว่าสิ่งใดจะเกิดขึ้นนะคะ การตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่นะ จะอยู่จะจบหรือจะจาก มันก็คงจะเป็นการตัดสินใจที่เกิดขึ้นนะคะ มาจากใคร มาจากการตัดสินใจที่ดีแล้ว แต่ก็ยังอาจจะไม่ถึงกับขั้นนั้นนะ อาจจะเป็นช่วงของการนิ่งๆเงียบๆหายไป เพื่อเรียนรู้ที่จะเข้าใจนะคะและความต้องการของตัวเองนะคะ หรือว่าสิ่งที่หาหนทางแก้ไขอยู่ด้วยก็ได้ You deserve love นะคะ ก็ให้คุณมั่นใจกับตัวเองเลยค่ะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ในช่วงเวลานี้นะคะ ขอให้คุณมั่นใจเลยค่ะว่าตัวคุณเองมีพลังงาน ของความสดใสนะคะ ตัวคุณเองเป็นคนที่น่ารักนะคะ ยังไงยังไงก็ต้องมีคนที่รักคุณค่ะ แล้วคุณก็ต้องเจอคนที่คุณรักค่ะ นี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดนะจ๊ะ ประจำเดือนมีนาคมนี้ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ